ชายหญิงสองคนนี้ที่กำลังร่วมรักกัน เธอกำลังคลอดลูก ชายหนุ่มกลับมาหาเด็กสาวที่อุ้มลูกรอเขาอยู่ สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องเมียผีให้ฟัง นางเอกคือนารถที่เป็นนักเรียนมปลาย เพื่อให้เด็กผู้หญิงมีการศึกษาที่ดีที่สุด แม่ของเธอเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เธอใกล้โรงเรียน เป็นวันแรกของการไปโรงเรียน เธอในชุดนักเรียนเตรียมตัวไปเรียน ที่ป้ายรถเมล์เธอได้พบกับนักแสดงนำชายชื่อแม็ก เธอตกหลุมรักแม็กแต่แรกพบ เมื่อทั้งคนสองคนคุยกัน พวกเขาเรียนโรงเรียนเดียวกัน แม็กเป็นรุ่นพี่ นารถเป็นรุ่นน้อง หลังจากนั้นแม็กก็เริ่มตามจีบนารถ ต่างคนต่างมีความรู้สึกต่อกัน นอกจากนี้ที่บ้านแม็กทั้งรวยและมีรูปหล่ออีกด้วย ภายใต้มนต์เสน่ห์ของแม็ก เธอยอมตกลงเป็นแฟนกับแม็ก ทั้งสองได้พัฒนาความสัมพันธ์ ในเรื่องบนเตียงอย่างรวดเร็ว ความรักของพวกเขาถูกแม่แม็กซ์จับได้ เธอไม่อนุญาตให้คนสองคนรักกัน หาว่านารถรักแม็กที่เงินทองมากกว่า ให้แยกกันทันที และแม่ของนารถเองก็ยังแนะนำให้ทั้งคู่เลิกกัน ให้ตั้งใจเรียน ไม่อยากให้ลูกสาวเจ็บ แรงกดดันจากครอบครัวของทั้งสองฝ่ายไม่ได้ทำให้ทั้งคู่เลิกรากัน ทั้งสองเริ่มแบบติดต่อกัน ไม่นานหลังจากนั้น แม่ของแม็กบังคับให้เขาเปลี่ยนโรงเรียน หลังจากที่นารถได้ยินข่าวแบบนี้ เธอก็เสียใจมาก แล้วเธอก็รู้ว่าเธอท้อง แม่ของเธอก็โกรธมาก มองลูกสาวที่คุกเข่าไหว้ขอโทษแทบเท้าแม่ แม่ของเธอก็สงบลง แล้วพูดว่าความรักของทั้งสองมันก็แค่รักแบบเด็กๆ อีกไม่นานแม็กก็จะไปรักคนอื่น เมื่อถึงเวลานั้นนารถจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกก็จะทุกข์ไปด้วย วิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการกำจัดเด็กคนนี้ หาที่ใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิต นารถก็ใจอ่อนและตกลงตามคำขอของแม่ หลังจากนั้นแม่ของนารถก็พาไปทำแท้งที่คลินิกเถื่อน นารถเปลี่ยนชุดเดินบนไปนอนบนเตียง แต่เนื่องจากหมอไร้ฝีมือ ความประมาทจึงเกิดขึ้นระหว่างการทำแท้ง ทำให้เลือดไหลไม่หยุด ตอนที่แม่ของเธอวิ่งเข้ามาเพื่อดู หมอก็ได้วิ่งหนีไปแล้ว ตอนนี้นารถตัวเย็นไปทั้งตัว หลังนารถตายคาที่ วิญญาก็วนเวียนไม่ไปไหน ยังอยู่ที่คลินิกแห่งนี้ หลังจากนั้นแม่ของเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เพื่อไปเก็บของของลูกสาว พานารถกลับบ้าน แต่เธอไม่อยากกลับบ้าน ทุบเสียงให้แม่ตกใจ ปล่อยให้วิญญาณของลูกสาวเป็นอิสระ แม่ให้หมอผีมาร่ายเวท หวังให้วิญญาณนารถสงบลง แต่นารถต่อสู้กับหมอผี ขู่เธอจนเกือบตาย หมอผีรีบวิ่งไปหาแม่ของนารถ เธอกลายเป็นปีศาจไปแล้ว ขนาดหมอผียังทำร้ายวิญญาณนารถไม่ได้ ผู้จังหวัดจันทบุรีก็วิ่งหนี หลังจากนั้นวิญญาณของนารถก็เดินไปรอบๆอพาร์ตเมนต์ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยที่นั่นหวาดกลัว บางคนถึงกับทนไม่ไหวแล้ว เลยรวมตัวกันตามหาเจ้าของ เรียกร้องให้รีบจัดการกับวิญญาณ มิฉะนั้นพวกเขาจะออกจากที่นี่ เจ้าของห้องเช่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากอัญเชิญหมอผี หวังว่าเขาจะจัดการกับนารถได้ เพื่อให้ครอบครัวที่นี่อยู่กันอย่างสงบสุข แต่คนนี้เป็นเพียงหมอผีจอมปลอม โดนนารถทำร้ายจนเกือบเสียชีวิต แม็กพยายามติดต่อกับนารถ แต่นารถไม่รับโทรศัพท์หรืออ่านข้อความ แม็กตัดสินใจขาดหยุดเรียน กลดไปหานารถที่ห้อง ตกเย็นแม็กไปย่อพาต้อมเมนที่นารถอยู่ เห็นเธออุ้มลูก แต่นารถยังสวยอยู่เลย เธอยื่นลูกให้แม็กดู ทั้งสองจึงกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มต้นชีวิตมาอย่างมีความสุขแม็กเห็นทุกคนที่นี้พวกเขาทั้งหมดกำลังมองเขาด้วยสายตาแปลกๆดูเหมือนเจ้าของอยากจะพูดอะไรสักอย่างกับเขาแต่ลังเลอยู่นานไม่ใช่ทุกคนในอพาร์ตเมนต์นี้เห็นอกเห็นใจแม็กแล้วยังกลัวเขาด้วยซ้ำแม็กไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่อย่างมีความสุขกับนารถในห้องเล็กๆเพื่ออนาคตกับนารถแม็กตัดสินใจบอกแม่ทุกอย่างแต่แม่บอกเขาว่านารถตายไปนานแล้วแน่นอนแม็กไม่เชื่อทั้งสองเถียงกันแล้วเดินจากไปกลับไปที่อพาร์ตเมนต์แม็กจำสิ่งที่แม่ของเขาพูดก่อนหน้านี้ได้เขาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปลูกรูปภาพในโทรศัพท์แสดงภาพต้นฉบับแม็กตกใจจนทำโทรศัพท์ตกหลังจากนั้นแม็กกับนารถก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกคนในอพาร์ตเมนต์ยังคงกลัวนารถมีนัดกันให้น้องๆทำความรู้จักกับนารถ ทุกคนรีบพบพระมหาเถระ อธิบายทุกอย่างให้ภิกษุฟังตัดสินใจไปสู้กับนารถ มหาภิกษุเตรียมของเล็กน้อยแล้วออกเดินทางนารถอยู่ในอาคารอพาร์ตเมนต์ดูเหมือนเธอจะรู้สึกว่าการมาของพระครั้งนี้จะดุเดือดมากพระมาถึงอพาร์ตเมนต์เร็วมากนานคอส่งลูกให้แม็กบอกให้ออกจากห้องเตรียมสู้พระอีกองค์ พระเดินไปตามทางเดินไปยังห้องของนารถ บังคับให้นารถปรากฏตัวถึงแม้ว่านารถจะแข็งแกร่งมากแต่ก็ไม่ใช่ศัตรูของพระรูปนี้เธอถูกกดระมัดด้วยสายสิญจน์ มอจุดนี้แม็กอุ้มลูกกลับห้องเห็นฉากตรงหน้าแม็กไม่เชื่อว่านารถเป็นผีขอร้องให้พระปล่อยเธอไปนารถขอร้องไม่ให้บอกความจริงกับแม็กแม็กรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นยังไงก็ตามภิกษุรูปนี้ไม่ใช่คนเลวเลยไม่พูดอะไรแค่บอกให้แม็กหลับตาลงท่องคาถาสามครั้งจะเห็นความจริงชัดเจน แม็กหลับตาเริ่มสวดมิลลิลิตพอลืมตาขึ้นก็เห็นทุกอย่างชัดเจนเขาวิ่งหนีไปด้วยความกลัวขณะวิ่งก็นึกถึงความทรงจำดีๆกับนารถแต่ระหว่างทางกลับถูกรถชนตอนนี้ทั้งคู่กลายเป็นผีตอนนี้พ่อแม่ลูกก็ได้กลายเป็นผีไม่มีใครสามารถหยุดพวกเขาจากกันได้อีกต่อไปพระรูปนี้รู้สึกประทับใจมากที่ได้เห็นฉากนี้เพื่อให้ครอบครัวนี้ไม่ไปทำร้ายคนอื่นและให้ทุกคนในอพาร์ตเมนต์รู้สึกปลอดภัยพระเสกคาถาชั่วร้ายทำให้สามคนให้อยู่เพียงในห้องนี้ตลอดไปเท่านั้นไม่ออกไปก้าวก่ายผู้อื่นหลังจากนั้นแม่ของนารถและแม็กได้จัดงานศพให้พวกเขาทุกคนในอพาร์ตเมนต์ไม่กลัวอีกต่อไปทุกอย่างกลับสู่ปกติหนังเรื่องนี้จบลงแล้วครับผมหนังเรื่องนี้ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ตอนจบก็ค่อนข้าง happy ถ้าชอบหนังเรื่องนี้ก็ไปหาดูกันได้นะครับขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่ในเรื่องหน้าครับผม